ในกรณีที่รู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้น ถามว่าการรู้อย่างนี้ เป็น บัญญัติหรือปรมัตถ์ ผู้ปฏิบัติก็ต้องตัดสินได้โดยเอาหลัก หลักวิชามาจับดู แล้วก็นึกถึงว่าเอาบัญญัติมันมีอะไรบ้างมันมีชื่อ มันมีความหมาย มันมีรูปร่าง การให้รู้ว่าลมเข้าลมออก เป็นความหมายไหม มันก็เป็นความหมายความหมายว่าเข้าไปความหมายว่าออกมา นี่คือความหมายนะนี่แสดงว่า จิตจะต้องนึกถึงบัญญัติอารมณ์ ความหมายนั้นขยายออกไปอีกว่าเข้าเนี่ยเข้ายาว ออกนี่ออกยาวเข้านี่เข้าสั้นนี่ออกนี่ออกนี่ก็เป็นความหมายที่ขยายออกไปอีก ฉะนั้นบัญญัติอารมณ์นี้ จึงเป็นกรรมฐานให้เกิดความสงบ ฉะนั้นดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกเข้ายาวก็จะเกิดสมาธิได้ ตอนนี้บางคนนั้น ดูลมเข้าลมออกเข้าออกก็ยังไม่ค่อยจะอยู่จิตไม่ค่อยจะอยู่พอจะ ไปคิดเรื่องอื่นลืมลมหายใจ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์การปฏิบัติในรุ่นหลังๆ ในเมืองไทยเราเนี่ย ท่านมีประสบการณ์ของการปฏิบัติ ท่านเห็นว่ามันได้ผลดี คือให้จิตมันอยู่กับลมหายใจได้ดีขึ้น ท่านก็เลยมาแนะนำ เพิ่มเติม คือบริกรรมพุทโธ บริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือบางทีก็บริกรรมเพิ่มเป็นธัมโมสังโฆสลับกัน เพราะว่าคำพุทโธรู้สึกว่ามันจะพร้องกับลมหายใจได้ดี มันเป็นสองพยางค์ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วก็คำว่าโธเนี่ยมันก็ มันเป็น มันไม่ขัด เป็นจังหวะที่ระบายลมออก ก็เหมาะสม เพราะฉะนั้น นอกจากจะดูลมเข้าลมออกแล้วก็ ก็เรียก พุทโธไปด้วยบริกรรมในใจพุทโธ ถามว่าพุทโธนี้เป็นบัญญัติ เป็นอารมณ์ที่เป็นบัญญัติไหม เราก็เอาเรื่องบัญญัติมาจับดูหลักหลักการหลักวิชา บัญญัติมีสองอย่างสัทธบัญญัติอัตถบัญญัติสัทธะคือชื่อต่างๆคำว่าพุทโธเป็นชื่อไหมเป็นชื่อ แสดงว่าบัญญัติมาใช้สองอย่างนะ ใช้ทั้ง สัทธบัญญัติคือเรียกชื่อไปด้วย ใช้ทั้งอัตถบัญญัติ คือความหมายไปด้วยความหมายว่าเข้าว่าออกใช้สองอย่างแล้วก็ก็จะช่วยให้ มันอยู่ได้มากขึ้นจิตมันอยู่ได้มากขึ้น นะ ตอนนี้ ดูความหมายแล้วบางทีก็ยังไม่ไม่พออีก ต้องดูรูปร่างไปด้วย หรือว่าไม่ดูบางทีมันก็เกิดขึ้นให้ดู เช่นเมื่อ ทำไปมากขึ้นมากขึ้น มันก็เห็นเป็นสายลม เหมือนกับเป็นสายเข้าสายออก บางทีก็เป็น เหมือนสายลุ่งเหมือนกับปุยนุ่นเหมือนกับฟัน เหมือนกับฟันเหมือนละออง อะไรอย่างนี้ผลุบเข้าไปผลุบออกมานี่คือ บัญญัติอารมณ์เกิดขึ้นอีกในส่วนของรูปร่าง ในส่วนของรูปร่าง อย่างนี้เรียกว่าเป็นนิมิตเกิดขึ้น จากการทำ กรรมฐาน จิตมันสร้างนิมิตขึ้นมา ให้เห็น หรือว่าตอนที่มันยังไม่เกิดนิมิต มันก็มีอยู่นะรูปร่าง บางทีมันก็เห็นเป็นโพรงจมูกเห็นจมูกเห็น ลำคอหน้าอกหน้าท้องอะไรอย่างนี้มันจะสลับกันจะมีบัญญัติซึ่งเป็นรูปร่างเข้ามา ดังนั้นมันก็จะมีรูปร่างบ้างมีความหมายบ้างหรือเรียกชื่อไปด้วย นั่นก็เกิดสมาธิได้ ตอนนี้บางคน ดูลมหายใจเข้าออกที่โพรงจมูก รู้สึกว่ามันไม่ถนัด ก็อาจจะมาดูที่ปลายลม ใจเข้าท้อง มันก็จะขยายขึ้น เราเรียกว่าพอง พอหายใจออกท้องมัน แฟบลง เราเรียกว่ายุบ ฉะนั้นก็เลยมีการสอน ให้บริกรรมว่าพองยุบหรือพองหนอยุบหนอเติมคำว่าหนอเข้ามาอีก เพื่อให้เกิดความสังเกตมากขึ้น ในขณะที่กำหนดที่หน้าท้อง เวลาหายใจเข้า บริกรรมพองสุดพองก็หนอหายใจออก ท้องยุบก็ยุบหนอในขณะนั้นจิตจะต้องเห็นบัญญัติ จะต้องไปรับรู้บัญญัติอารมณ์ คือบัญญัติทั้งสามอย่างเลย เรียกชื่อไปด้วยคำว่าพองหนอยุบหนอเป็นชื่อเป็นสัทธบัญญัติ รู้ความหมาย ความหมายว่ามันพองความหมายมันยุบ ก็เป็นอัตถบัญญัติ หรือว่าเห็นเป็นมโนภาพท้องมันโป่งออกมาท้องมันแฟบออกมา มันก็เป็นรูปร่างสันฐาน เป็นบัญญัติเพราะนั้นดูไปดูมาเพ่งไปเพ่งมาก็เกิดสมาธิได้เกิดความสงบ